ฝนตกรินริน หอมกลิ่นดิน ถึกไอฝน จากบ้านนา มาดน สิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ ผักติ้วกุจีหอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสาน มาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงระงำบินตำแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่าย เมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง สวัสดีครับ พี่น้องป้องป้าย มื้อนี้โอ้ยฝนตกลิ้นเนาะ ฝนตกคักเบิดมือเบิดคืน ปลาบื้น กบบื้น ได้อ่อมปลาดุกมื้อนี้อ่อมปลาดุกใส่กบพี่ โอ้ตอนใหญ่ๆเลย อ่อมปลาดุกใส่กบหม้อบักใหญ่เลย มันบื้นขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา มีปลานิลทอดนำ มีแต่ปลาบื้นเลยดิ <laughs> แจ่วก็มีมื้อนี้แจ่ว แล้วก็ผักอีกตามเคย มา กินสู่พี่น้องเบิ่งอ่อมปลาดุกมื้อนี้ เพิ่นใส่หลายอย่าง ใส่ผักอีเลิศ ผักน้ำผักขะแยง ผัก อีลา โอ้ใส่หลายอย่างอยู่ อ่อมแบบ ผักหลายๆ สไตล์บ้านเฮา หม้อบักใหญ่เลยพี่ ปลาบื้นกบบื้น หลายคัก มา มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเด้อมีข้าวเจ้ากินกับข้าวเจ้า สดร้อนๆ ฝนตกๆได้บรรยากาศ ฝนลิ่นๆ นี่พี่น้องให้ผักหลายๆ กินกับแจ่ว แจ่วก็มี หมากลิ้นไหม้มี ผัก คือเก่าล่ะมากิน ปลาแม่น้ำเจ้าพระยา
มันกินไงแล้วเนี่ย
มันอยู่วันเสาร์ ปลาก็หยุด ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกบื้น <laughs> โอ้ไข่พร้อม มันกำลังไข่พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ไข่ปลาดุก สดกับน้ำหอมทอน นี่แห้ง คุยแจ้วป่ะเนี่ย ลูกสาวมานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> ว่าพอกูเห็นอย่างน้อย กบ ออมปลาดุกใส่กบ มะระขี้นก คุยแจ่วเข้าไป ขมอำลำ ครับ มีประโยชน์
พ่ออยากกินด้วย กินอะ กินปลา
อยากกินด้วย ลูกสาวอยากกินนำ ลูกสาวอยากกินนำ ปลาบึน อร่อยไหม
สวัสดีค่ะเลยสิ
สวัสดีค่ะหน่อยลูก ดังๆ เอาช่วยไหมพ่อเนี่ย ช่วยใบหนึ่ง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง สดฮ้อนๆ ฝนตก ครับ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา ซุมื้อนี้มีบ่น้อ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา เอาเทียมไหม
ไม่เอา
หมดยัง ปลาดุก ตัวใหญ่ สดกับผักหมดเนี่ย แซ่บ หอมผักกะแยง หิน เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะ สิไปซ่อมรถอยู่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ